ก็เป็นคณะมนุษย์ละกันค่ะ <laughs> เพราะว่าก็เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองด้วยใช่ก็มีรุ่นพี่มีอะไรเงี้ยคอยดูแลก็เลยชอบที่นี่ค่ะ
ลานเทเลทอบบี้อ่ะ
Teletubbies.
หรือที่ว่าเขาเรียกว่าวิไลพลังงานใช่ป่ะ เหตุผลที่ชอบเพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นที่ที่แบบ เป็นที่ที่ธรรมชาติพอเราไปแล้วเหมือนมีความรู้สึกว่าได้อยู่กับธรรมชาติอ่ะชอบสีเขียว
ชอบ ตรง ข้างขวัญเมืองอะค่ะ ต้นไม้เยอะดีค่ะ
ชอบตรงร้านสมเด็จอะค่ะ เพราะว่ามันเหมือนตอนเย็นมันแบบว่ามันดูร่มเย็นแล้วก็ได้ไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนเยอะดีค่ะ
ชอบหอสมุดค่ะ เพราะ มันสงบดีแล้วก็แบบอ่านหนังสือแล้วมันแบบโอเคดีอะค่ะแบบชอบอยู่คนเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ชอบหอในค่ะ เพราะว่าหอในนี่คือแบบสบายแล้วก็เพื่อนเยอะค่ะ
NU Square ค่ะ มีของกินเยอะดีค่ะ มีที่ให้กินให้เลือกซื้อเยอะค่ะ แค่นั้นละค่ะ
น่าจะเป็นลานสมเด็จอะเพราะว่ากลางคืนแบบมีสถานที่ให้แบบนั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่ชอบเหรอคะชอบใต้อาคารป่าไตรจักรอะค่ะแบบ ชอบไปนั่งอ่านหนังสือคนเดียวแล้วก็มีเน็ตให้เล่นด้วย
เป็นชอบที่ลานสมเด็จพระนเรศวร ชอบเพราะมันสงบเงียบและร่มเย็นดี แล้วก็เป็น ถ้าเราไปนั่งสวดมนต์เนี่ยเราจะได้สมาธิในตัวมาก แล้วก็ นั่งสวดมนต์นั่ง แล้วก็บริหารร่างกายเป็นแบบร่มเย็น เป็นแบบสถานที่ร่มเย็น
เยอะเนอะเยอะเนอะ
ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ